สวัสดีค่ะ สายรุ้งเองค่ะ วันนี้นะคะมาแจ้งข่าวสำหรับปุ๋ยนะคะ สิบสาม สูตรที่เข้าร่วมโครงการปุ๋ยคนละครึ่งนั่นเองนะคะจำนวน สิบหก รายการ เรามาฟังรายละเอียดพร้อมกันค่ะว่าจะมีปุ๋ยสูตรอะไรกันบ้างสำหรับเกษตรกรนะคะที่จะลงทะเบียนปุ๋ยคนละครึ่งนะคะ มาดูกันเลยว่า สิบสาม สูตรนี้มีอะไรกันบ้างนะคะ เริ่มจากปุ๋ยสูตร ยี่สิบห้า เจ็ด สิบสี่ ยี่สิบ แปด ยี่สิบ นะคะ แล้วก็ ยี่สิบ สิบ สิบสอง ปุ๋ยสูตร สามสิบ สาม สาม ปุ๋ยยูเรีย สูตร สี่สิบหก ศูนย์ ศูนย์ ปุ๋ยสูตร สิบแปด สิบสอง หก ปุ๋ยสูตร สิบหก แปด แปด ปุ๋ยสูตร สิบหก สิบสอง แปด ปุ๋ยสูตร สิบหก สิบหก แปด ปุ๋ยสูตร สิบหก ยี่สิบ ศูนย์ ปุ๋ยสูตร ยี่สิบ ยี่สิบ ศูนย์ ปุ๋ยสูตร สิบห้า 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 ปุ๋ยสูตร สิบหก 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 และปุ๋ยสูตร สิบสาม สิบสาม ยี่สิบสี่ สำหรับปุ๋ยอินทรีย์ที่ที่ขึ้นทะเบียน บัญชีนวัตกรรมหรือว่าปุ๋ยอินทรีย์ที่ได้รับใบสำคัญการขึ้นทะเบียนปุ๋ยอินทรีย์ และก็ชีวภัณฑ์ที่ได้รับใบสำคัญการขึ้นทะเบียนเป็นวัตถุอันตรายนะคะ นี่ก็คือ สิบหก รายการสำหรับปุ๋ยที่เข้าร่วมโครงการคนละครึ่ง ต้องเป็นปุ๋ยที่ได้รับการขึ้นทะเบียนนะคะ หรือว่าหนังสือสำคัญรับแจ้งถูกต้องตามพรบปุ๋ยและก็ชีวภัณฑ์โดยเกษตรกรที่เข้าร่วมโครงการสามารถเลือกรับค่าสนับสนุนปุ๋ยขึ้นทะเบียนได้ สิบหก รายการดังที่ได้กล่าวมานะคะ